กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะอยู่กับผมในเกมใหม่ล่าสุดนะมาแล้วทาง iOS และ Android แล้วโค้ดแจกนะ ภาพสวยจัดเลยนะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมถ้าเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกม ไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Setsuro Cabal PUBG Free Fire Evolution ทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact จากวันและล็อกทุกเวอร์ชันนะ ฝากด้วยสำหรับ Arknights เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะแพ็คตามนี้เลยนะดูฝั่งขวานะตารางเปรียบเทียบนะแพ็ค 2,490 บาท นะเติมไปลดเหลือ 1,800 ลดไป 600 เลยนะครับ โคตรถูกนะยิ่งเติมยิ่งถูกทุกแพ็คเลยนะตามนี้เลยนะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะและ Facebook เว็บไซต์ตามนี้ครับผม ลุย เกมนี้ผมบอกให้เลยว่า เปิดไวมากแล้วก็ ภาพสวยมากนะฮะ ให้เลือกอะไรมา <laughs> คืออะไรเนี่ย นึกว่าแจกตัวละครเนี่ยผม ภาพมันสวยมากนะครับ ตอนนั้นจะเป็น CBT ครับอันนี้เปิดจริงแล้วนะ นี่มาเลยครับจัดทีมต่อสู้ ไม่รู้ปรับแนวนอนได้ไหมลองบังคับแนวนอนดูได้นะครับ สำหรับโปรแกรม LD Player นะฮะ นี่ปาโลมานะออกไปก่อน เฮ้ย ไอตัวนี้ตีหมู่นะฮะ เขาไม่ใช่ย่อยนะครับเอาเรื่องอยู่นะผม อันนี้ challenge นะครับผมได้ตัวนี้มานะฮะตัวแจก ก็คือตัวละครลายเส้นสวยมากนะครับผมบอกให้ นี่ครับตัวนี้ คือดีมาก <laughs> ตัวละครมันสวยเวอร์นะครับ ผมเห็นแล้วว่าอุ๊ยทำไมไม่ทำแนวนอนวะ เนี่ยเดี๋ยวปรับภาพได้ให้สุดจะดีกว่านี้นะฮะ นี่ครับถ้าไม่ตาย ไปใส่โค้ดตรงไหนแล้วไปดูกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกไลค์ทุก sub ที่อยู่ด้วยด้วยกันมานะครับผมเนาะ นี่ครับดูตัว ยังสวยอ่ะแล้วก็กระตรงกระเตงเนี่ยทำงาน <laughs> ทำดีมากรูปโปรไฟล์เนี่ยโมเดลทำสวย เห็นแล้วโอ้โหดีต่อใจ เท่จัดนะฮะ ก็แจกตัวนี้มาเลยนะครับ สตาร์ทไปครับผม ไม่ต้องอะไรมากมายเกมมันก็สอนอยู่นะ ถ้าไม่ผ่านก็สลับตำแหน่งแค่นั้นเองนะ เฮ้ยเหมือนจะไม่ผ่านนะเนี่ยผ่านแล้วครับผม ไม่ต้องไป อะไรครับกดตามนี้เลย ง่ายๆ เปลี่ยนตำแหน่งแล้วค่อยไปเปลี่ยนตอนหลังเอา นี่ฮะอันนี้ก็ อย่างนี้เอานะครับผม ดูตัวโกงโคตรเทพนะดูภาพโคตรสวย อันนี้คูณ2ยังไม่ได้นะครับรอสักครู่ โชว์เขาให้ เฮ้ย อ้าวตาย เวรกรรมเนี่ยผมไม่น่าเปลี่ยนตำแหน่งเลย มือบอลเนี่ยเอาใหม่ครับผม เกมมันสอนเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนตำแหน่งมันนะครับผม กลับมาที่เดิม นี่เหมือนเดิมนะผม ตะกี้ตายแบบ โคตรขายขี้หน้าเลย <laughs> โอเค อันนี้น่าจะผ่าน เนี่ยอยู่ที่การจัดตำแหน่งนะเกมนี้อีกแล้วครับท่านเนี่ย นี่ผ่านง่ายๆเลย โอ้อันนี้ตัวเทพเลยภาพโคตรสวย ไม่ได้อวยนะนี่พูดเรื่องจริงนะ อ่ะมันเลิกสอนแล้วตอนนี้ก็1-1ของแท้นะครับ แต่ว่ากลับไปที่บ้านก่อนนะครับ นี่เปิดกระชานะผม น่าจะเป็นตัวฟรี เกมมันก็จะแนว dark หน่อยนะ เฮ้ยตัวอะไรวะ <laughs> เหมือนตัวฮิวเลยอะ ดูดิโอ้โหโคตรสวยอะ ลืมบอกต้องต่อ VPN USA นะครับเปิดจริงแล้ว ทั้ง iOS และ Android นะ Store USA เลยนะวิแจกตัวทองท่าน ไม่รู้เป็นตัวฮิวหรือเปล่านะ เอาให้ตันนะผม เอาไม่ได้ครับ ได้นิดหน่อย ไอตัวที่สวยที่แจกมาเป็นตัวม่วงครับนี่ซองจดหมายนะครับ เดี๋ยวรับได้ ไปของจริงแล้วนะ1-1นี่ลงตรงนี้นะครับ ไม่น่ามีปัญหา น่าจะผ่านได้สบาย โอเคครบ4ตัว กลายเป็นตัวนี้เป็นตัวทองนะ เนี่ยรับเพชรตรงนี้500นะครับ เลือกสอนหรือยัง เลือกสอนแล้วครับ 1-2 อันนี้ตัวเติมครั้งแรกนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ อานุบิตนะ อันนี้ได้1,000นะ เพชร1,000แล้วก็ แจกตัวแสงตัวนี้มาเลยนะครับ ใช่ไหมแสงเนาะ แล้วก็ หาที่ใส่โค้ดก่อนนะฮะ นี่ฮะ gift code ตรงนี้ setting graphic นะครับนี่ฮะปรับให้สุดเลยนะฮะ ปรับให้เราต่ำมากภาษา ไม่มีไทยนะครับผม ไม่เป็นไรนะไม่งอ อ่ะมาใส่โค้ดก่อนนะผม ตึงๆมีอยู่3โค้ดนะฮะ ได้300เพจนะฮะ โค้ดที่2นะฮะ500เพจโอ้โห ไม่แจกใบกระชาครับผม โค้ดที่3ก็เป็น1,300นะฮะเพชรนะฮะ ก็ เปิดกระชาดิรออะไรเรา อ้าวเปิดตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ จำที่เปิดกระชาไม่ได้นะครับ อันนี้ quest นะครับผม เอ้าเปิดตรงไหนท่าน นี่เหรอ อ๋อนี่ไง ตรงกลาง โบ๊ะเขาให้นะครับ ทองแรกต้องมาแหละ ได้มาแล้วครับแต่ว่าตัว อะไรครับเนี่ย อ๋อเด็กน้อยนะนั่งตัว แมงเต่าทองเนี่ยเอ้ยเท่ดีว่ะ โอ้โหดูอะ งาน artwork โมเดล ลายเส้นนะฮะ กราฟิกสุดจัด เอ้ยเปิดทีเดียวหมดเลยไม่ได้วะ เอา โอ้โห ไลออนเข้ามา เนี่ยก็ระบบทำตามที่เขาแนะนำนะ จะมีสีเขียวนะครับย่อยนะย่อยได้ เกมสอนอยู่นะ โอเค เราก็ลุยเลยดีกว่า เนี่ยลุยก่อน นี่ตัวใหม่นะผมโหไอเด็กน้อยขี่เต่าทองนี่น่าจะเก่งว่ะ เดี๋ยวนะตัวแจก เราสายธนูนะผม เฮ้ย <laughs> ตัวแจกมันก็เป็นตัวม่วงอยู่ดีครับ ไม่ได้แจกตัวทองอันนี้ดีกว่า นี่ช่วยแทง2ตัวนะ คอยดูน้องแมงเต่าทองนะ มันนั่งแมงเต่าทองแล้วนั่งปูไม่รู้นะ ยังไม่ได้โชว์ skill เลยครับผม เจ๊เขาจัดให้ เจอแทะเนี่ยภาพสวยมากดูบอสนะฮะ ผมบอกเลยว่าภาพโคตรสวยอะในฉบับมือถือเลยไม่ว่าจะเป็น โมเดลลงสนามจริง แล้วก็ โมเดล งานภาพนะฮะสวยมาก เดี๋ยวผมให้ไอตัวเต่าทองโชว์ skill ดีกว่า เนี่ยแล้วก็กาชาก็เป็นมิตรอยู่นะ อันนี้ออกไปออกไป ออกไปให้หมดนะ อันนี้ก็ออกไป เหลือแค่นี้พอนะ สิงโตกับ ปูเฉฉวน <laughs> เป็นปูเฉฉวนแล้วกัน ทำอะไรได้ skill ช้านะครับ โอ้โหไถ <laughs> แค่เนี้ยโตปูเฉฉวนผม ไม่เห็นมันจะมีน้ำหนักอะไรวะ ดูอะแค่นี้เองครับผม จะตายยากด้วย ก็ประมาณนี้นะกันนะครับเอาไปเล่นกันนะช่วงว่างๆเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม